รหัสของเขาคือ ดี พี ค่ะคุณพี่รหัส ดี พี นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นงานไซส์กลางแล้ว สิบ นิ้ว ฐานกระเป๋าของเขานะคะ ใบนี้จะอยู่ที่ สิบ นิ้ว อุ้ยวัดได้ สิบ นิ้วครึ่งวันนี้ สิบ นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่งนะคะ สิบ ครึ่งคูณ ห้า ครึ่งค่ะคุณพี่ รหัส ดี พี ค่ะ ดี พี อันนี้เป็นสีของ ดี พี แล้วนะ ดี พี จะมี เก้า สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่รหัส ดี พี ช่องใช้งานภายในนะคะ กัญญาเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบ ซิปปากบน ซิปด้านหลัง หนึ่ง เส้น ซิปด้านหลังความลึกจะอยู่ที่สักประมาณ สาม นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ซิปปากบนเปิดไปด้านในค่ะ ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้าร่มสีน้ำตาลเข้มค่ะคุณพี่ ผ้าร่มสีน้ำตาลเข้มนะคะ ด้านหน้าจะเป็นช่องโล่ง ตรงกลางซิปนะคะ หนึ่งเส้น แล้วก็ด้านหลังค่ะ มีซิปให้อีกหนึ่งเส้น จะมีซิปทั้งหมด สอง เส้น ถ้ารวมข้างหลังด้วยก็จะเป็นช่องล้วง สาม ช่องเลย สำหรับด้านในนะคะ รุ่นเมื่อกี้เป็นงาน ดี คิว นะคะ ดี คิว ดี คิว คือใบเล็ก ดี พี คือใบกลางนะคะ สายสะพายยาวเหมือนกัน แล้วก็มีสายคล้องมือเหมือนกัน สำหรับไซส์กลาง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดเก้าศูนย์ เดี๋ยวกัญญาเทียบสองไซส์ให้ดูเผื่อคุณพี่ท่านใดจะตัดสินใจนะคะอ่ะตัวนี้ ใบเล็ก ใบเล็ก ดี คิว ค่ะ ใบสี ใบสีม่วง ใบสีม่วงตัวนี้คือ ดี คิว ใบสีครีมคือ ดี พี นะคะ ไซส์มันจะต่างกันแบบ หนึ่ง นิ้วนิดๆค่ะ นิดๆ ความน่ารัก ดี คิว น่ารักกว่าแน่นอน แต่ใบนี้ ดี พี จะสามารถใส่กระเป๋าสตางค์เข้าไปข้างในได้นะคะ กัญญาขออนุญาตทดลองใส่กระเป๋าสตางค์ให้ดู ถ้าคุณพี่ท่านใดไม่ใช้กระเป๋าตังค์แล้ว ใช้ใบนี้ใช้ ดี คิว แทนกระเป๋าสตางค์ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณพี่ท่านใดแบบไม่ชิน อยากจะพกกระเป๋าตังค์ก็ต้องขยับมาเป็น ดี พี นะ ดี พี ใส่ได้จนถึงไซส์กระเป๋าสตางค์หกนิ้วหรือว่า เจ็ด นิ้ว ใบนี้ที่กัญญาใส่ลงไปคือ เจ็ด นิ้วจะเอ่อตึงๆพอดีเลย แนะนำให้ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์กลางหรือสั้นนะคะ หก นิ้วนะ ดี พี นะไซส์กลางนะคะอ่ะคุณพี่เลือกสีได้เลยค่ะ รหัส ดี พี ค่ะ มี เก้า สีค่ะ ดี พี ศูนย์หนึ่ง ดำค่ะ ดี พี ยี่สิบเก้า นะคะ สีเผือกค่ะคุณพี่ ตามด้วย ดี พี ศูนย์สี่ ค่ะ สีแทนนะคะ ตามด้วย ดี พี สิบแปด ค่ะ สีครีมค่ะ ดี พี สิบหก ค่ะ สีเทา คุณพี่สีเทาจะหมดแล้ว สีเทาจะหมดแล้ว ตามด้วย ดี พี ศูนย์สอง ค่ะ สีดำนะคะ ดี พี ยี่สิบห้า ค่ะ เขียวเข้มค่ะ คุณพี่สีเผือกก็จะหมดนะ เมื่อกี้เนี้ยสีเผือกก็ใกล้หมดนะคะ ใครที่จะเอา ดี พี นะคะ ดี พี ศูนย์ห้า ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแดงอมม่วง คล้ายๆแดงเลือดหมูนะคะ ตัวจริงจะออกแบบอมม่วงนิดๆ ดี พี ยี่สิบแปด ค่ะ คุณพี่สีกรม